สวัสดีทุกคนค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ที่พิจิกธาตุน้ำยังเหลืออีกสองราศีค่ะ อดีตชาติ ปัจจุบันชาติ อนาคตชาติค่ะ <coughs> มาวางแผนชีวิตกันร่วมกับเพื่อนๆชาวราศีพิจิกธาตุน้ำค่ะ ขอบคุณท่านสมาชิกมากมายนะคะ และกัลยาณมิตรที่น่ารัก เช่นกันนะคะ ที่สนับสนุนอาจารย์ยุ้ยอยู่ค่ะ เป็นกำลังใจกันเสมอนะคะ เริ่มที่อดีตชาติค่ะ อัศวินถือเหรียญ ราชินีถือไม้ ห้าเหรียญ The Fool สองเหรียญ ห้าไม้ พระสังฆราช อดีตชาตินั้นเป็นคนมีความขยันขันแข็งค่ะ มีการเงินเก็บออมมั่นคง เป็นคนที่นิ่งสงบ มีความคิดหาการเงินหารายได้ ในช่วงวัยหนุ่มสาว มีการเงินเก็บออมค่ะ ความนิ่งสงบ การใช้ความสุขุม เป็นคนที่รักธรรมชาติสายลมแสงแดดสัตว์เลี้ยง มีความสุขุมรอบคอบเป็นคนเก่ง มีประสบการณ์ด้านการงาน มีโอกาสได้ขยับเขยื้อนตำแหน่ง และมีโอกาสเป็นเจ้าของกิจการไม่ต้องไปเป็นลูกน้องของใคร ในเรื่องของการเงินก็มีบางช่วงของชีวิต การเงินไม่เสถียร ไม่มั่นคง ก็ต้องเดินทางไกลไปต่างที่ต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล ก็ได้ผจญภัยในสถานที่ สดใสร่าเริงสนุกสนาน มีประสบการณ์ชีวิต มีไอเดียสร้างสรรค์ แต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมวัยรุ่น ทำการค้า แฟชั่นล้ำสมัย แต่งกายแต่งตัว กระชากวัย มีไอเดียสร้างสรรค์ประสบความสำเร็จ กับการติดต่อค้าขาย กับผู้คนมากมายสัญจรไปมา มีประสบการณ์ชีวิต มีไอเดียบรรเจิด ประสบการณ์ชีวิตร่าเริงสดใส กับการไป ถิ่นที่ต่างถิ่นมากมายได้เรียนรู้จากชีวิต มากมายหลายอย่าง การเงินแม้จะ ปรับ ตนเองเข้ากับกลุ่มคู่ค้าเพื่อนร่วมคู่ค้ามากมาย มีประสบการณ์ชีวิต ในแต่ละวันนั้นการเงินก็ยังฝืดติดขัด จะไปหยิบหยิบยืมใครก็ ลำบาก ความไม่แน่นอนก็เกิดขึ้นกับชีวิตก็ต้องหางานใหม่ๆทำ และแล้วงานถูกโฉลกโชคเฉลาเป็นท่านผู้นำ ใช้สติปัญญาที่ผ่าน สถานที่มากมาย กับการได้ผจญภัยได้ศึกษาเรียนรู้ ทำให้มีประสบการณ์ชีวิต เป็นผู้นำเป็นครูบาอาจารย์ เป็นแพทย์หมอเป็นพยาบาลเป็นคนชอบบ่นชอบสอน มีสติปัญญาเป็นนักวิชาญ มีความสามารถเป็น พระท่านผู้นำดำเนินชีวิต ด้วยสติปัญญาความสุขุมรอบคอบได้เป็นผู้นำกลุ่มฝูงชนมากมาย มีความ สงบมีสติ สยบความเคลื่อนไหว ที่วุ่นวายกับพวกพ้อง การมีสติ ปัญญามีความสามารถ ทำให้แคล้วคลาด ปลอด ปลอดภัย ดำเนินชีวิต ด้วยการเข้าวัดฟังธรรม เป็นตัวของตนเองในกลุ่มผู้นำ ในกลุ่มเพื่อนๆที่ทำงานแบบเดียวกัน ตนเองนั้นประสบความสำเร็จด้วยสติปัญญา ประสบการณ์ความสามารถ มี <coughs> มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ชอบหมั่นเพียรถือศีลสวดมนต์ภาวนา ทำให้ มีสติในการแก้ไขปัญหา เป็นผู้นำที่ดี เข้าสู่ปัจจุบันชาติก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีฐานะ ที่มั่นคงทั้งการเงินและรายได้และคนรัก ราชินีถือเหรียญเก้า ถ้วย อัศวินถือไม้เดอะซัน สามเหรียญ ราอัศวินถือถ้วย The Hermit ในอดีตชาติก็ได้ไปพบคู่คนไกลเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นคนอีกถิ่นที่หนึ่ง พบณแหล่งสถานที่ผู้คน มากมายสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ ผู้คนมา แล้ว จากไป เป็นสถานที่สดใสร่าเริงก็ได้พบคู่ที่มาร่วมด้วยช่วยกัน คู่นั้นก็คือ คนที่มีสติปัญญาความรู้ความสามารถ มาร่วมสนับสนุนไม่ให้การเงินที่ติดขัดนั้น การงานนี้ก็เป็นคนที่โดดเด่นในกลุ่มเพื่อนร่วมงาน ได้มีพิธีมงคลสมรสอยู่กันจนแก่จนเฒ่าอายุยืน มีครอบครัวมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน เป็นบุคคลที่สุขภาพดีจนถึงบั้นปลายชีวิตเข้าสู่ปัจจุบันชาติ ก็ได้พบกับ คนหล่อคนสวยมีเสน่ห์ ได้พบคู่ที่มาอยู่เคียงข้างร่วมกันทำมาหากิน การเดินทางไกล การบุกตะลุยไปข้างหน้า เป็นบุคคลที่ได้ร่ำเรียนผ่านการศึกษาจากดินแดนแห่งหนตำบลไกล พบคู่ก็ได้ พบรักจริงหวังแต่งไปพบคนที่ มีชื่อเสียงเป็นดาราดาวโดดเด่นดังเป็นศิลปิน เป็นที่รู้จักในสังคม ได้พบรัก จริงหวังแต่งเป็นคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล ได้พบกับคนรักที่เป็นชาวต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกล มีการเงินที่มั่นคง เป็นเศรษฐี เป็นคนสวยคนหล่อได้พบคนทางไกลที่ ร่าเริงสดใสเป็นความหวังกำลังใจให้กันและกัน มีการเงินติดต่อค้าขายได้เก็บออมผสมเล็กผสมน้อย ติดต่อผ่านทางไกลประสบความสำเร็จ เป็นคนสดใสร่าเริงเบิกบานอบอุ่นด้วยมิตรภาพกับญาติมิตรมากมายใกล้ไกลมีความสุข เยือกเย็นสดใสสบายไม่รีบร้อน ตกหลุมรัก กับวิชาการเป็นครูบาอาจารย์ได้พบคนรักที่มีสติปัญญาความสามารถได้ค้นพบความสงบและเคียงข้างกับคนรัก สิ่งที่ตนเองได้ค้นพบนั่นคือการใช้ชีวิตสมถะ เช่นเดียวกับอดีตชาติ สืบต่อถึง ปัจจุบันชาติเคียงข้างกับคนรักที่ ตกหลุมรักกับความสุขสงบสันติสุข เป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญในวิชาการเป็นนักปราชญ์ เป็นผู้ถ่ายทอด ความรู้เชี่ยวชาญประสบความสำเร็จ ในปัจจุบันชาติ เข้าสู่อนาคตกาลถัดไป หกถ้วย ราชาถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ The Sun The Death หนึ่งถ้วย เจ็ดไม้ ปัจจุบันชาตินั้นค้นพบตนเองเป็นผู้มีความรู้ เป็นผู้ถ่ายทอดวิชาการ มีสิ่งลึกลับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ชอบหมั่นเพียรถือศีลสวดมนต์ร่วมกับคนรัก บำรุงศาสนา มีสติและสมาธิ เป็นผู้มีความรู้ ต่อยอดมาถึงอนาคตกาลถัดไปก็ได้พบคู่ที่อ่อนวัยกว่าเป็นเหมือนคนที่คุ้นเคยกัน เป็นเศรษฐีมาร่วมด้วยช่วยกันเคียงข้างกันหาการเงินรายได้มีฐานะ มั่นคงร่วมกัน มีฐานะการงานการเงินที่มั่นคง เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักในวงสังคม งานนั้นก็เป็นงานเกี่ยวข้องกับสุขภาพ เป็นแพทย์หมอเป็นพยาบาล ได้พบคนรัก อ่อนวัยกว่าทำงานศิลปะเป็นศิลปินผู้โด่งดัง มีความร่าเริงเบิกบานสดใสห้อมล้อมด้วยญาติสนิทมิตรสหาย อบอุ่นด้วยไมตรีจิตมิตรภาพ เป็นคนคิดบวกโลกสวย ร่าเริงสดใสห้อมล้อมด้วยผู้ใหญ่ผู้น้อยสนับสนุน ประสบความสำเร็จทุก ประการทั้งปวง ได้เป็นบุคคลที่ได้รับมรดก ในการติดต่อค้าขายได้ลาภผล จากบรรพบุรุษ เข้าใจชีวิต มีเกิดก็ต้องมีดับ เป็นสัจธรรมของชีวิต ได้เรียนรู้ว่าทุกสิ่งเกิดขึ้น แม้มีชื่อเสียง โด่งดัง เป็นดาวดวงตะวันค้างฟ้า ก็มีวัน จบสิ้นไป วันนี้พระอาทิตย์ตกดินวันรุ่งขึ้น พระอาทิตย์ก็ขึ้นสดใสสว่างรุ่งเรือง มีขึ้นก็มีลง มีเกิดก็มีดับ เป็นสัจธรรมของชีวิต การเข้าใจชีวิต การเตรียมพร้อมกับ การใช้ชีวิตในแต่ละวันที่ผ่านไป มีความ ตื่นรู้ และเบิกบานกับสิ่งที่ได้เรียนรู้ ทำให้ชีวิตมีความสุข กับครอบครัวและคนรัก ยังคงพยายามต่อไป ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น เป็นคนโชคดีจากการ ลงมือทำด้วยความขยันขันแข็ง เป็นนักต่อสู้ในการขีดเขียน ประสบความสำเร็จในการแข่งขัน คำแนะนำค่ะ แปดไม้ ไม่ใช่สิ แปดดาบ สี่เหรียญ ราชินีถือไม้ อัศวินถือถ้วย The Emperor เก้าถ้วย หนึ่งถ้วย คำแนะนำนะคะ การประสบความสำเร็จ ก็เป็นธรรมดาเป็นสัจธรรมของชีวิต ก็ย่อมมีผู้มันไส้อิจฉาริษยา คิดไม่ดีประสงค์ร้าย แต่เราก็ไม่ไปยึดมั่นถือมั่น เราก็ยังคง ทำการงานที่ประสบความสำเร็จเป็นคนเก่งในการงาน เป็นแม่พ่องาน มีความเชี่ยวชาญในการงาน ประสบความสำเร็จมีคนรักอยู่เคียงข้าง ร่าเริงสดใสไม่รีบร้อนในการดำเนินชีวิต มีบุญบารมี เป็นนักปกครองที่ดีตรงไปตรงมา ประสบความสำเร็จกับหลักแหล่งที่อยู่อาศัยที่ทำกินอุดมสมบูรณ์ มีความสุข และมั่นคง